สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่วันนี้ สิบสามหรือสิบสอง สิบสามนะ อ่าเนี่ยคนนี้บอกสิบสามบอย บอยบอกสิบสามนะ อ่า วันนี้จะพามาดูอะไรนะ ก็มาดูเรื่องเสารั้วนะ อ่ะเล่าให้ฟังก่อน อ่าเราเนี่ยก็คือมันมีรั้วฝั่งนู้นนะ นี่ก็รั้วฝั่งนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ย มันเสร็จไปแล้วนะ แต่ว่าเราก็จะมีรั้วตรงนี้อีกนะครับ รั้วฝั่งนี้นะรั้วฝั่งนี้เนี่ยมาแนวนี้นะ มาแนวนี้เลย มาสุดที่นี่ เดี๋ยวเอาให้เห็นชัดๆก่อน รั้วอยู่นี่นะ ก็มีแนวเสาไฟเอียงๆมีมิเตอร์อยู่ตรงนี้นะ มาอยู่ในที่เราอีกนะ อ่ะเราต้องการจะให้รั้วเนี่ย มันชิดที่สุดนะทำไงดีอะ ไอเสาเข็มเนี่ยนะที่ตรงที่ตอกตอนที่ตอกเนี่ย มันก็กลัวจะไปโดนนี่ท่อประปาอยู่นี่ครับ นี่อยู่นี่เลยไม่ได้เลยนะ ก็เลยเอาตอกเสาเข็มที่นี่ แต่แนวรั้วเนี่ยมันต้องมาอยู่ที่นี่เราอยากให้มันตรงนี้นะมันไม่ได้นะ อันนี้ก็เลยเอ่อชิปมาที่นี่เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กผูกผูกผูกแล้วมันเป็นคานยื่นนะแล้วก็อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะพาไปดู เหมือนอันนู้นนะอันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้อันนี้นิดหน่อย แต่อันนู้นนี่ตอนตอกเสาเข็มเนี่ย ก็นั่นแหละก็คือกลัวจะโดนท่อประปา นี่ท่อประปาอยู่มานี้เลย นี่ตรงนี้แล้วท่อประปา ก็เลยตอกตรงนี้นะ นะตอกตรงนี้ไม่เป็นไร นะครับ แล้วตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นห้องน้ำด้วยนะไม่เห็นเลยตอกมั่วๆแหละก็คือเอามาตรงนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะตอกไปแล้ว ทีนี้ไอ้จุดที่เราอยากได้มันไม่ใช่ตรงนี้อะสิ เราอยากมันได้ตรงนี้ นะครับเนี่ยแนวนี้นะนี่ขึงแนวไว้ละ เนี่ยก็เสมอนี่นะ เสมอนี่ แต่ว่าข้างในอยู่นี่นะอยู่นี่เนี่ยอยู่นี่แหละเดี๋ยวขึ้นมา อ่าก็ไปตามนี้ นี่เลย แล้วก็ไปนี่ไปชนกับแนวนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะชิปมานิดนึงแต่ว่าอันนี้ยังไม่ถูกเดี๋ยวผมให้แก้ ไม่ใช่ให้แก้ให้เสริมเหล็กนะเสริมเหล็กเป็นเหมือน เป็นเป็นคานยื่นนะนะคานยื่นอ่ะแบบไหนเดี๋ยวให้ดู อ่ะอันนี้คือคนทำนะเนี่ย <laughs> คนทำ อ่ะ นี่เลย อันนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ หัวเข็มอยู่นี่น้ำหนักลงนี่นะ แต่ถ้าเอามาทำอย่างนี้เนี่ย แล้วก็หล่อไปเลยนะ มันไม่ได้ครับห่างกันด้วย ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ ก็พอได้นะ แต่ว่าอันนี้มันห่างกันเนาะประมาณ เนี่ยก็ center ชน center ก็ประมาณ สามสิบเซน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะ ทำไงดี ก็ทำเป็นเหมือนคานเนาะ คานเนี่ยคานยื่น คานยื่น แต่คานยื่นตรงเนี้ย ตัวที่ยึดอยู่นี่ ตัวที่ยื่นอยู่นี่ น้ำหนักเนี่ยเสาเนี่ยลงนี่ ผิดผิดลงนี่นะ พอลงนี่ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยเป็นคานยื่น ผมเอายิ่งใหญ่ยิ่งดี ผมเอาสักสามสิบนี่แหละอ่ะ สามสิบนะ ก็และเหตุผลที่ก็เหมือนเป็นคานนี่แหละคานอย่างนี้นะ เนี่ยแต่อันนี้สี่สิบนะสี่สิบ อ่าสี่สิบยิ่งยิ่งมันมันลึกอ่ะมันก็ยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะรับน้ำหนักแนวนี้ได้ นะครับอ่ะทีนี้อธิบายก่อน ที่จำเป็นเลยนะเจ้าของบ้านนะต้องดูนะเวลาเขาทำอะถ้าเกิดเขาบอกอ้อยพี่ครับผมเอาเสานี่มาวางตรงนี้นะเออไม่เป็นไรหรอกแล้วก็รอเป็น footing อย่างนี้นะ ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวน้ำหนักมันลงงี้ อันนี้มันก็จะถูกกดลงงี้อ่ากดลงงี้นะ ประเด็นแรกคือ ต้องเป็นคานเขาเรียก cantilever หรือว่าคานยื่นนี่แหละลงงี้ ก็ผูกตรงนี้ไป นะเสริมข้างบนเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันลงอย่างนี้ ถ้าเกิดมันไปอย่างนี้นะ หรือมันแอนอย่างเงี้ยเออเอาไอ้เนี้ยมาเสริมข้างล่าง นะเพราะว่ามันแอนนะมันจะได้รับการยืดส่วนนี้มันลงงี้อ่าประเด็นที่หนึ่งนะ อ่ายิ่งกว้างยิ่งดีแหละแต่ผมใช้แค่ประมาณสามสิบ นะสามสิบข้างล่างถึงบน ประเด็นที่สองตรงนี้ถ้าเอาไอ้เหล็กเนี่ยนะมาเสียบอย่างนี้แล้วก็ผูกยังไม่ได้นะไม่ได้เรื่องนะไม่มีความหมายต้องงอมาขึ้นหรือลงแล้วก็ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ทำให้มันไม่ลงไปนะเพราะลำพังถ้ามีไอ้นี่นะแล้วแรงกดลงไปอย่างนี้นะไอ้นี่มันก็ลงไปเฉยๆเลยนะครับแต่เนี้ยมันจะ นี่ง้างกันไว้ ผูกทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมครับ ผูกข้างบนข้างล่าง ผูกข้างบนข้างล่างยังไงก็ได้นะให้มัน เป็นแบบอย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยนะอ่ามันตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ไอ้นี่มันไม่ไปอย่างนี้ อืม อ่ะประเด็นที่สำคัญก็คือนี้ครับก็เหมือนเป็นคานยื่นนะแต่ค่อนข้างถ้า center นี่ก็ประมาณสามสิบเลยนะ อืมถ้าแบบยื่นไปมากกว่านี้ได้ไหมก็ก็ได้แต่ไม่ดีนะ อืมแต่บางทีถ้า เป็นบ้านเป็นอะไรเงี้ยเขาจะมีชานพักหรือนอกชานเนี่ยเขาเขาก็จะยื่นไปชั้นสองเงี้ยได้ ไปถึงได้เท่าไหร่ละหกสิบ หกสิบก็ยังได้นะเมตรหนึ่งก็ยังได้นะก็ต้องอยู่ที่การออกแบบคานที่ยื่นออกไป นะให้มันรับน้ำหนักซึ่งตัวที่มันรับน้ำหนักคือคือเหล็กไอ้พวกนี้แหละไอ้คอนกรีตเนี่ยมันไม่มีความหมายอะไรนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับเอ่อถ้ามันไม่ได้อยู่บนหัวเข็มไอ้ตัวนี้อยู่บนหัวเข็มไอ้นี่ไม่อยู่ อันนี้ไม่มีความหมายนะแต่ที่มีความหมายคือไอ้เหล็กสามตัวนี้ หกตัว นะมันลงอย่างนี้ปุ๊บ นั้นน้ำหนักตรงนี้เสาเนี่ยมันก็จะลงที่นี่นะแล้วก็เหมือนเป็นเอ่อเป็นนอกชานบ้านเรานะหรือเป็น นะเนี่ยก็จะทำให้เอ่อ น้ำหนักมันมาลงที่นี่นะช่วยลงไปแบบนี้นะ เอ่อถ้าไม่ทำแบบนี้ หัวเข็มอยู่ตรงนี้เลยแล้วเสาอยู่ตรงนี้เลยโอเคดีที่สุดแต่นี้มันไม่ได้เนาะก็เลยชิปออกมาอ่ะ ชิปออกมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ไปตรงอันนู้นนะ อันนู้นเนี่ยมันก็ยังพอได้อยู่นะ เพราะว่ามันมาแชร์กันนี่ไงไอ้ตัวนี้คือหัวเข็มมันลงที่นี่ก็เลยเจาะนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ผูกแบบเมื่อกี้นี้นะเป็นอย่างเงี้ยติดอีกเหมือนเป็นคานยื่นแบบเมื่อกี้เนี่ย เพื่อความแข็งแรงแต่ว่าจริงๆแบบนี้มันก็พอแหละเพราะว่าตัวนี้สองตัวเนี่ย มันลงบนหัวเข็ม นะแล้วนี่ก็มีตะกร้ออยู่ข้างล่างซึ่งก็อาจจะไม่เป็นไรหรอกนะแต่ก็เรามีเหล็กเยอะแยะไม่เป็นไรแล้วแล้วก็ผูกไปมันคานยื่น อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นรั้วซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะหล่อนะ หล่อเหมือนต่อต่อหม้อขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ ค่อยหล่อเสานี่แล้วก็ เอาคานมานะคานนี่มันก็อยู่ ต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยคานเนี่ยทำละ คานพวกนี้ทำละ นะครับเดี๋ยวจะวางตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวหล่อ นี่ก็หล่อพร้อมกันเลยพอหล่อนี้เสร็จเนี่ยตรงนี้เราก็จะสามารถ ก่อขึ้นไปนะทำ ทำรั้วได้ละนะแต่นี้ไอ้ตรงเนี้ยทำไมต้องต้องมานั่งดูด้วยนะเพราะมันสำคัญนะบอกบางทีไม่รู้เรื่องเขียนก็ไม่รู้เรื่องนะต้องมาดูด้วยตอนเขาทำนะตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่งั้นรั้วสุดนะชัวร์นะมันขนาดนี้นะ ทีนี้ทำไมไม่ตอกเสาเข็มมันโดนไม่ไม่กล้าตอกตรงนี้ นะคำตอบคือไม่กล้าตอกนี้เพราะท่อน้ำประปาเนี่ยรู้อยู่แล้วมันอยู่ตรงนี้ นะรู้แล้วมันอยู่ตรงนี้ นะ ตอกไม่ได้ก็เลยตอกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็รู้ว่าตอก บุดวิดแล้วเนี่ยตอกไม่ได้เพราะผมรู้แล้วมันอยู่ตรงนี้ ก็ตอกตรงนี้นะครับ อ่ะส่วนตรงนู้นเดี๋ยว เล่าให้ฟังอีกทีนะว่าทำยังไงนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีก part หนึ่งนะ เป็นเรื่องของคานที่จะมารับน้ำหนักรั้วเหล็กที่มันเลื่อนไปเลื่อนมารถวิ่งไปวิ่งมาเข้าไปอยู่นี้เนาะ อ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบกันเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็ จะเตรียมเทคอนกรีตนะบันได เอ่อตรงนี้นี่น่าจะยังไม่ดีพอนะปรับเพราะว่ามันไม่ได้ระดับนี่เนาะ เวลาเทไปแล้วมันก็จะไม่ได้เรียบนะเดี๋ยว บอกให้ปรับให้มันได้ระดับกันเนาะ อ่านี่ก็เกือบเสร็จแล้วงั้นวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเทตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็เทตรงนู้นนะเทตรงนู้นนะ ก็ประมาณสามคิวพอดี นะครับอืมก็เราสั่งไว้สามคิว อ่ะโอเควันนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับมีคำถามมีคลิปมีคอมเมนต์ มีอะไรก็ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ชอบไม่ชอบก็กดไลค์ไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ